เฮลิคอปเตอร์นะคะ พระที่นั่งของในหลวงรเก้า กองทัพอากาศ ไทย
อันนี้เมื่อก่อนได้เขาล็อกหมดนะ
ฮะ
เมื่อก่อนเข้าไปนั่งข้างในได้ เดี๋ยวนี้เขาล็อกหมดแล้ว
อ๋อ มันก็ดูเยอะไปมันเด็กๆไง
มันจะ
มันก็จะทำให้พังไปได้
พัง
ใครกล้าแบบยืนข้างในเลยอะ
ระวังใบพัดหาง
แปลกดีเนาะทรงแบบแปลก
มันก็เขาก็ทำเป็นเหมือนแมลงปอเลยไหมคล้ายๆ มาดูค่ะนี่เฮลิคอปเตอร์ แอร์บัส ยุคปัจจุบัน
อันนี้ก็ไม่ทำเลย แปลก
ระวังใบพัดหางนะคะ กองทัพอากาศไทย เครื่องบินเยอะมาก ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ Rescue Become helicopter บุญหลานนี่แหละ บุญหลานอันตรายบุญหลาน เนี่ยเปิด